สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลอีกแล้วนะคะเนาะ ไม่อยากมาโรงพยาบาลเลยที่ไม่อยากให้มันเป็นก็เป็นอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ วันนี้ก็ ลงมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเนาะวันนี้ก็คืออยู่โรงพยาบาลอีก วันหนึ่งนะคะเนาะน่าจะอยู่หลายวันและหลายคืนลงมาตั้งแต่เมื่อคืนมาเฝ้าพ่อ เหมือนเดิมนะเราก็นอนที่ เราก็ต้องมานอนที่ระเบียงข้างๆนะคะเนาะเพราะว่านอนข้างในไม่ได้อะไรอย่างนี้นะก็สลับกันนะคะเนาะเราสลับกันพักสลับกันมาตรุษจีนไม่ได้ตรุษจีนไม่ได้ไปไหน ไปเที่ยวแค่ เมื่อวานก่อนตอนที่ล้างมืออะไรอย่างนี้นะ แค่นั้นเองนะคะเนาะแล้วก็พ่อก็เข้าโรงพยาบาลด้วยจากที่แบบ โดน ควัน โดนควันไฟด้วยแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างอย่างนี้นะคะเนาะ สุขภาพพ่อก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลที่เดิมที่เก่านะคะเนาะตรุษจีนไม่ได้ตรุษจีนค่ะก็มาอยู่
<laughs>
มันก็ทำอะไรอยู่แล้วกินข้าวมันก็ไม่ค่อยอร่อย นี้ ไอ้นนท์แต่ข้าได้หรือเปล่า อยู่กับน้องนะคะ สลับกันรอบนี้ น้องนามงไม่ได้ลงมาสลับกันช่วยๆกันทุกคนเนาะสลับกันเที่ยวสลับกันมาเข้าโรงพยาบาลแต่ก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้พ่อ ยังหายใจเองน่าจะโอเคแล้วแหละถ้ายังไม่ได้เอาเครื่องช่วยหายใจออกนะคะรอบนี้ไม่ได้หนักเหมือนรอบที่แล้วนะคะเนาะดีขึ้นเยอะแล้วแต่ต้อง ก็ดูแล ใกล้ๆกันอย่างนี้ อายุของเขาก็เยอะแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเนาะตามประสา อันนี้เนาะพออายุเยอะอย่างนี้นะคะเวลาป่วยก็คือ กระทันหันมากเลย ทั้งป่วยเนี่ยเป็นหวัดยังไม่ได้หายดี ก็เฝ้าต่อไปนะคะเนาะ อยู่โรงพยาบาลต่อไปค่ะ ก็ ไปแล้วนะคะเนาะ ตรุษจีนก็อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวไกลๆนู่นนี่นั่นเลยไว้ค่อยไปเที่ยวปีหน้านะคะเนาะตรุษจีนยังมีอีกเยอะยังมีหลายหมู่บ้านนะคะเนาะค่อยถ่ายให้ชมนะช่วงนี้เฝ้าคุณพ่อไปก่อนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย